อยู่บ้านนอกเราอากาศดีดีเย็นสบายมากๆเลยค่ะวันนี้ยายปุ่นก็เลยพาเด็กๆออกมาหาเก็บขี้เหล็กสวัสดีค่ะทุกคนนี้ยายปุ่นกำลังเก็บขี้เหล็กอยู่ส่วนมากก็จะเน้นเอาแต่ดอกมันนะคะก็จะเอายอดอ่อนมันด้วยนะคะนิดนึงตัวเล็กบอกยายปุ่นว่าอยากกินแกงดอกขี้เหล็กปุ่นก็เลยจัดให้ซะเลยตอนนี้น้องนาทีเห็นเห็ดนะคะ
ยาย สวัส ตอน ส่วน ก็ ตัว ยาย ตอน
ดอกหนึ่งใหญ่มากๆแต่ก็ไม่ได้ลงไปดูนะคะว่ามันเป็นเห็ดอะไรเพราะว่ากลัวตกน้ำน้องก็เลยให้เด็กๆขึ้นมาเราก็มาเก็บดอกขี้เหล็กริมหนองน้ำเลยนะคะดูสิคะทุกคนบ้านตัวเล็กอากาศดีมากๆเลยเพราะว่าอยู่ใกล้หนองน้ำค่ะเย็นสบายตลอดทั้งวันบางทีก็พาเด็กๆเดินเล่นออกกำลังกายเนาะพอเราเก็บขี้เหล็กเสร็จแล้วยายปุ่นกับเด็กๆก็ช่วยกันแกะดอกขี้เหล็กใส่หม้อเลยค่ะก็ช่วยกันทำนะคะ
แต่ เพราะ เรา ดู เพราะว่า บาง พอ ยาย ก็
มันจะได้เสร็จเร็วขึ้น ดูน้องนาทีกับพี่ตะวันนะคะกำลังตั้งใจทำใหญ่เลยก็ทำช่วยยายปุ่นเฉยๆนั่นแหละค่ะแต่ว่าเด็กๆกินไม่เป็นหรอกมือน้อยๆของน้องนาทีก็พยายามแกะดอกมันออกเลยค่ะก็ดีเหมือนกันนะคะ
ดู เขา มือ ก็
เด็กๆก็ดูสนุกสนานดีเราก็จะใส่ยอดอ่อนๆมันด้วยนะคะเพราะว่าดอกมันน้อยอะเนาะเอาไม่ถึงค่ะมันอยู่สูงเกินไปแล้วเราก็ต้มเลยค่ะประมาณสองน้ำเพราะว่ามันจะจืดพอดีเลยค่ะ
เรา เพราะ แล้ว เพราะว่า
แล้วต่อไปตัวเล็กก็จะตำข้าวเบือกับใบยะนางใส่กันเลยนะคะเพราะว่าบ้านตัวเล็กอ่ะเวลาเขาทำแกงขี้เหล็กหรือว่าทำแกงหน่อไม้เขาก็จะตำแบบนี้ทุกทีเลยค่ะ
เพราะ
ก็ตำให้มันแหลกไปเลยนะคะ ให้มันแหลกที่สุดไปเลยนี่ค่ะ
นี่
หน้าตาใบยะนางกับข้าวเบือก็จะเป็นแบบนี้ พอตำแหลกแล้วก็เก็บใส่ถ้วยพักไว้ก่อนแล้วต่อไปตัวเล็กก็จะไปตำดอกขี้เหล็กต่อเลยนะคะ
พอ แล้ว
ดอกขี้เหล็กที่เราต้มแล้วนี่ค่ะต้มเสร็จหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าเราจะไม่ได้ตำให้มันแหลกนะคะตำแค่พอหยาบๆนิดนึงเพราะตัวเล็กว่าดอกขี้เหล็กกินกรุบๆแบบนี้ละค่ะอร่อยดีโอ้ถ้านั่งตำของตัวเล็กก็กินขาดแล้วล่ะค่ะอร่อยแซ่บแน่ๆละงานนี้นี่ค่ะตัวเล็กก็จะทำพอหยาบๆแค่นี้ก็พอนะคะ
นี่ แต่ เพราะ โห อร่อย นี่
ไม่ให้มันแหลกเยอะแล้วต่อไปหน้าที่ตำแกงขี้เหล็กตัวเล็กก็จะให้ยายปุ่นเป็นคนทำเลยนะคะเพราะตัวเล็กกลัวว่าตัวเล็กจะทำอร่อยไม่สู้ยายปุ่นค่ะ
แล้ว เพราะ
ก็ใส่พริกกระเทียมกระชายลงไปในครกตำให้มันแหลกเลยนะคะเป็นอาหารอีสานแบบนี้ก็ต้องยกให้ยายปุ่นเป็นคนทำแหละค่ะเพราะว่าส่วนมากอ่ะตัวเล็กจะถนัดทำอาหารไทยมากกว่าเนาะแล้วยายปุ่นก็ใช้ให้ตัวเล็กมาเก็บพริกไปทำเป็นลูกโดดแต่น้องนาทีอยากออกมาด้วยตัวเล็กก็เลยให้ออกมาด้วยเลยค่ะ
ถ้า เพราะ แล้ว
ต้นพริกนี่ก็ดกมากๆเลยนะคะ มันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ก็เก็บไปไม่เยอะหรอกนะคะ
ก็
เพราะว่ากลัวมันเผ็ดพอได้แล้วก็เอาไปให้ยายปุ่นซะเลย ยายปุ่นก็เอาใส่ลงไปในหม้อขี้เหล็กของเราเลยค่ะแล้วยายปุ่นก็กรองเอาน้ำย่านางกับข้าวเบือใส่ลงไปในหม้อเลย
ยาย แล้ว
ก็กรองเอาน้ำประมาณ สองสาม รอบนะคะ เพราะว่าบ้านตัวเล็กเขาทำแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ
แล้ว
บ้านตัวเล็กไม่มีกะทิสดนะ ก็เลยใช้กะทิกล่องแทนแล้วก็ยกมาตั้งเตาไว้เลยค่ะ
เสร็จ
ตัวเล็กลืมบอกนะคะ ก่อนหน้านั้นนะยายปุ่นใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มาใส่แค่ผงชูรสกับรสดีก็พอ
ตอน
ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปเลยหอมมากๆ ถ้ามีใบแมงลักก็ใส่ลงไปได้นะคะ
ถ้า
แต่ว่าบ้านตัวเล็กไม่มีค่ะ ไม่ได้ออกไปเก็บใส่ทั้งใบกะเพราใบแมงลักนั่นแหละค่ะ
ก็
มันอร่อย แต่ไม่ได้ออกไปเก็บใบแมงลักนะคะ
แต่
ก็เลยใส่แค่ใบกะเพราอย่างเดียว ตอนนี้ก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวเย็นด้วยกันอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
ความ
เต็มสิบให้สิบไปเลยค่ะทุกคนดอกขี้เหล็กเวลาแกงเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
นี่
ก็จะเคี้ยวกรุบๆอร่อยมากๆเลยค่ะ
ก็